สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะแนะนำเว็บไซต์นะครับชื่อ Wordwall นะครับ Wordwall คืออะไรไปดูกันเลยนะครับ อ่า ก็เข้า Google มาแล้วก็พิมพ์เลยนะครับอ่านี่นะครับ Wordwall พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ กดเข้าสู่ระบบ อ่า ตรงนี้เราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับหรือว่าใครที่มี Google นะครับ ที่มี Google อยู่แล้วเนี่ยก็ sign in ด้วย Google ได้เลยครับกดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกอันนี้เป็น Excel VBA Design นะครับอลองเข้ากันดู นี่นะครับเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เข้ามาแล้วก็นี่เลยนะครับ สร้างกิจกรรมเลยแล้วกัน กด เข้าไป แล้วก็ อ่ะแบบทดสอบนะฮะอย่างอื่นก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ อันนี้กดแบบทดสอบเข้าไปก่อนนะครับ โอเคแบบแบบทดสอบก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เว็บนี้มีแบบ พรีเมียมนะครับแต่ว่าต้องจ่ายตังค์นะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ อ่าโอเค พิมพ์ชื่อกิจกรรมตรงนี้ อ่าชื่อกิจกรรม Excel VBA Design วันนี้จะขอเป็นอาจารย์สอน อนักเรียนเด็กๆนะฮะทำแบบสอบถาม ตรงนี้นะครับพิมพ์เสร็จแล้วชื่อกิจกรรมนะฮะ ก็มาดูคำถามนะครับตรงนี้สามารถเพิ่มใส่รูปได้นะครับ เดี๋ยวเรา ตรงนี้ผมก็เตรียมคำถามไว้แล้วนะฮะ เป็นประมาณนี้อ่าเนี่ยผมพิมพ์ใส่ Excel ไว้นะครับเป็นคำถามประมาณนี้ อืม โอเค นี่นะครับเลือกสายพันธุ์เดียวกันนะผมสามารถ Copy วางได้เลยนะฮะ วางตรงนี้ แล้วก็เลือกรูปได้เลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวนะครับ ผมเลือก ยังไงแล้วเนี่ย ขอลบออกก่อน โอเค กดเลือกรูป ที่รูปนะครับผมจะเพิ่ม บททดสอบให้เป็นเป็นรูปภาพนะครับ เลือกคำถาม จะ พิมพ์คำว่า ด็อกนะครับแล้วก็กด search เข้าไปอ่ามันก็จะมีรูปภาพ ให้เรา กดเพื่อที่จะตั้งคำถามนะฮะ ผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นคำถามของผม อ่า แล้วก็ copy ตรงนี้นะครับ วางนี้นะฮะเลือกสายพันธุ์เดียวกันอ่าโอเค แล้วก็ ด้านล่างนี้คำตอบเนี่ยเราใส่ได้ถึงหกคำตอบนะครับด้านล่าง สายพันธุ์เดียวกัน ด็อก โอเค ตัวต่อมา อืม ตัวต่อมา นี่นะครับ เยอะมากเลยนะโกลเด้น อ่า อ่าตัวนี้แล้วกัน ต่อมา เป็นตัวนี้ โอเคห้าตัวแล้วกันนะครับ เลือกสายพันธุ์เดียวกันนะครับ โอเค คำถามต่อไปนะครับก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้สามารถเพิ่มได้สูงสุดน่าจะ ร้อยคำถามนะครับเฉลี่ยคำถามละหนึ่งนาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ ฝั่งขวานี้ก็เป็นการ copy นะครับกด copy นี่นะฮะ แล้วก็มี delete ได้ด้วยนะครับตรงนี้ถังขยะโอเค เพิ่มคำถามต่อไป คำถามต่อมา ก็จะเป็น สูตรละกันนะครับ โอ้ยมีเยอะแยะเลยนะฮะ ไม่เอาดีกว่าอันนี้ โอเคอันนี้เป็น เก้า บวกสิบแล้วกันนะครับ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ คือเราสามารถก๊อปตรงนี้มาวางได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองก๊อปดูนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมครับ โอเค ตรงนี้มีรูปภาพเข้าไปด้วย ลบรูปภาพออก โอเค นี่นะครับ ก็วางได้เลย ถ้าใครทำแบบสอบถาม ใส่ Excel หรือว่าใส่ Word ไว้นะฮะ ก็สามารถก็มาวางได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค คำถามต่อมา อ่ะ ผมใส่เป็น cat แล้วกันนะครับ แล้วผมก็เลือก รูปภาพ อ่า ตรงนี้หนึ่ง ตัว นี้ตัวนี้กันสอง แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้ละกัน อืม อ่ะสี่คำตอบ หนึ่งสองสามคำถาม โอเค อ่ะ ยกตัวอย่างสามคำถามแล้วกันนะครับผม ทีนี้ได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ สำหรับ ตรงนี้เลือกสายพันธุ์เดียวกัน ก็เป็นตรงนี้นะครับ Golden อ่า ติ๊กถูกตรงนี้ เก้าบวกสิบได้เท่าไหร่ เก้าบวกสิบเท่ากับ สิบเก้า อ่า โอเค ใส่ตรงนี้นะครับคำตอบถูกต้อง แคทตัวไหนก็คือตรงนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็คำถามต่อมาก็ เอาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะฮะ สี่คำถามเลยเลือกสายพันธุ์อีกอันหนึ่ง อืม พริกแล้วกันนะฮะ ตัวนี้น่ารักดี โอเค อืม ชัดเจนไหมอันนี้โอเคชัดเจน ยากนิดนึงนะครับถ้าเกิด น้องๆเด็กๆนักเรียนดู อืม ตัวนี้แล้วกันครับ แล้วก็ ต่อมาเป็น อืม dog แล้วกันนะฮะ ต่อมาก็ dog อีกครับ อืม เดี๋ยวนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาก็รูปสุดท้ายก็เป็น pig คำตอบที่ถูกต้อง โอเค สี่คำถามนะครับ อ่า ติ๊กเลือกคำตอบที่ถูกนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยก็กดเสร็จแล้วนะครับ ตามนี้ คำถามบางข้อไม่มีคำตอบ อ่ะ ตัวไหนไม่มีคำตอบ สอง สาม มีครบนะครับ อ่า โอเค ขึ้นถูกอย่างนี้แล้ว น่าจะโอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เสร็จแล้ว บางข้อไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องหรอ ทำไมเป็นแบบนี้ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้ถูกหนึ่ง สอง นะลองกดบันทึกไปสิครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน error อะไร อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ เรามา กดเลือกตรงนี้นะครับ แชร์ อ่า แล้วก็กำหนดงานมอบหมายนะครับ อ่า เข้ามา ลบชื่อตรงนี้นิดนึงผลลัพธ์ นี่นะฮะ โอเค อีก Excel VBA Design ให้นักเรียนกรอกชื่อ แล้วก็ กำหนดเวลาไม่มีนะครับ แสดงคำตอบ ติ๊กออก อ่า เริ่มใหม่ติ๊กออก โอเค ตามนี้ อ่าโอเค สรุปเสร็จแล้วก็กดเริ่มเลยนะฮะ มาตรงนี้สามารถแชร์ Facebook Twitter หรือว่าอีเมล หรือว่าฝังลิงก์ต่างๆได้นะครับ กดคัดลอก โอเค เสร็จแล้ว อ่ะลอง Control V มาวางดูนะครับ โอเค กรอกชื่อนะครับ นักเรียน A เริ่มเลยนะครับ อ่านักเรียน A เริ่มนี่นะฮะ มาแล้ว เลือกสายพันธุ์เดียวกัน นี่ โอเค ต่อไป เก้าบวกสิบ สิบเก้า ต่อมา cat cat ตัวนี้ ต่อมา pig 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 อ้าว อ๋อ น่าจะเป็นข้อสุดท้ายที่แบบไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน error อะไรนะครับ เดี๋ยว กลับเข้าไปดู ตรงนี้นะครับ กิจกรรมของฉัน เข้าไปดูแก้ไขนะฮะ แก้ไขได้ไหม แก้ไขเนื้อหา อ๋อ อันนี้ไม่มีเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ ก็บวกไปอีกหนึ่ง พลิกละกัน ไม่แน่ใจว่า ภาพมันเป็นอะไรอ่ะ กดติ๊กเลือก บันทึก โอเค เรียบร้อย นะ คอนโทรล วี ใหม่นะฮะ เมื่อกี้นักเรียน A นะครับ คนต่อมานักเรียน B นะครับ B ไม่ต้องจำชื่อก็ได้นะครับ ตรงนี้กด เริ่ม โอเค สายพันธุ์เดียวกัน อันนี้ ต่อมา เก้าบวกสิบ นะครับ cat โอเค นี่ พลิก อ่า มาแล้วเห็นไหมฮะ เรียบร้อย โอเค นักเรียนคนต่อไป นาย Z โอเคผมจะลองตอบผิดดูนะครับ อ๋อ อืม เรียบร้อย อ่ะโอเคเดี๋ยวลองทำอีกสักคนหนึ่ง นายดี น้องดีนะครับ เริ่ม ลองตอบผิด เก้าถูก แคท ผิด แล้วก็ พิกอ่าโอเคถูก อ่ะเรียบร้อย อันนี้สมมุติว่านักเรียนน้องๆทำไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ในฝั่งของอาจารย์นะครับก็เข้ามาดูนี่นะครับ ผลลัพธ์ของชั้นนะครับผลลัพธ์ของชั้น โอเคนี่นะครับก็จะบอกว่ามี นักเรียนน้องๆเข้ามาทำแล้วสี่คนนะครับผม คลิกเข้าไปดู มันบอกอะไรบ้างตรงนี้ นี่ ดูนะครับ คำถามที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ ฝั่งขวานี่ก็คือเป็นคะแนนนะครับ ค่าเฉลี่ยคะแนนเท่าไหร่ สูงสุดได้เท่าไหร่ความเร็วสุดได้เท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้สามารถจัดลำดับ ผลลัพธ์ได้นะฮะ ผลลัพธ์ตามคำถามผลลัพธ์ตามนักเรียนนะครับด้านล่างนี้นักเรียน A B Z D นะครับนี่นะฮะดูของแต่ละคนได้นะครับว่าถูกผิดตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ถูกต้องและเวลาอ่านี่นะฮะ สอดตาม นักเรียนที่ทำคะแนนถูกมากที่สุดนะครับ นะ สอดตามชื่อที่ส่ง หรือตามชื่อ ถูกต้องแล้วก็เวลาบวกกัน โอเคนะครับอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับอาจารย์ หรือว่า ใครที่ต้องการทำแบบสอบถาม แบบ เข้าใจง่ายๆนะครับโอเค ก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ